สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ มองไปดูบนต้นทุเรียนนะครับเนี่ยทุเรียนเนี่ยมันแก่แล้วผมจะตัดลงมากินแต่ว่าถ้าเราขึ้นต้นนะครับเนี่ยมันก็อันตรายนะครับ แล้วถ้าเอาบันไดพาด มันก็สูงนะครับก็พื้นดินเนี่ยมันก็เป็นแบบไม่เท่ากันนะครับมันก็จะอันตราย แต่วันเนี้ยผมมีวิธีการ ตัดทุเรียนโดยไม่ต้องขึ้นต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ไปเลยครับ อุปกรณ์ของเราก็มี อันนี้นะครับมีด แล้วก็ ยางในมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ เชือกนะครับแล้วก็กระสอบปุ๋ย แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นสวิงนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีสวิงเราก็เอา ลวดหรือว่าเหล็กสอง มาหักมางอแบบนี้นะครับแล้วก็งอเป็นด้ามหน่อยนึง แล้วก็อันนี้นะครับไม้ นะครับไม้นี่เราก็เอาความยาวกะว่าให้ยาวเกินทุเรียนที่เราจะตัด เกินไปสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยอันนี้อย่างนะครับอันนี้คือเข็มนี่เดี๋ยวเราต้องมาเย็บกระสอบนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน นี่ครับเย็บก็แล้วแต่อยากเย็บ ท่าไหนก็ได้นะครับ นี่ผมเย็บไปแบบนี้ แล้วเราจะได้เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยถ้ากระสอบมันใหญ่หน่อยมันก็จะเต็มนี่พอดีเลยแต่อันนี้สอบผมมันไม่เต็มนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเรามีดนะครับมีดนี่เดี๋ยวเราเอามา มัด ตรงนี้นะครับ เอายางในมัด เดี๋ยวมัดตรงนี้อีกหน่อย อีกด้านหนึ่งครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวมันจะได้เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาเชือกอันนี้ขึ้นไปบนกิ่งนะครับ แต่วิธีการคือ ต้องเอาอันนี้ครับเหล็กหนักๆทวงหรือว่าจะเป็นก้อนหินใหญ่ๆก็ได้นะครับ แล้วเราก็มัด เสร็จแล้วเราก็เอายางรัด เอามัดตรงหัวมันนะครับ หรือถ้าจะใช้ไม้งามก็ได้ อันนี้ที่ผมใช้ยางรัดเพราะว่าเดี๋ยว พออันนี้ ขึ้นไปค่อมเชือกค่อมกิ่งแล้วผมก็จะกระตุก แล้วยางรัดเขาก็จะหลุดนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปบนกิ่งกัน อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัด สองลูกนี้นะครับ ผมก็จะเอาเนี่ยค่อมกิ่ง นี่นะครับ แล้วก็กระตุกยางรัดให้หลุด นี่นะครับเนี่ยแล้วเชือกมันก็จะหลุดอยู่บนกิ่งแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ปลายไม้กันนะครับเพราะว่าต้องเอาอุปกรณ์เนี่ยไป รัดนะครับ เดี๋ยว มาดูตรงปลายไม้กัน นี่นะครับเดี๋ยวเชือกเรา ต้องมัดตรง อยู่ระหว่างประมาณกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็ ปลายไม้เนี่ย เดี๋ยวเราจะ นะครับเราก็มัดติดกับ ไม้นะครับอันนี้ เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับปลายเชือก เดี๋ยวต้องถือมาหาเรา อย่างนี้นะครับ นี่เราก็สาวเชือกขึ้นไป เนี่ยครับ แล้วเราก็ สาว แล้วถ้าเราจะตัดสมมติว่าลูกนี้แล้วกันเนี่ย ลูกนี้นะครับ เราก็ เอานี่เข้าไปสวม นี่นะครับใส่เข้าไป นี่นะครับเราเห็นไหมครับมีดจะอยู่งั้นเราก็ กระตุก นะครับ นี่นะครับหล่นมาแล้ว นี่ครับ แล้วเราก็จะได้ทุเรียน โดยไม่ต้อง ขึ้นต้นตัดนะครับ ไหนมาดูกัน <laughs> เสียงเลยนะครับเนี่ย ออกยากสักหน่อย นี่นะครับเมื่อกี้ที่ว่า มีด ใบมีดเขาจะตัดตรงนี้นะครับเนี่ย คือเป็นใบมีดตรงนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยพอทีเรากระชากแล้วใบมีดเขาก็จะตัดงงนะครับ เดี๋ยวไปลองอีกลูกนึงครับ เราก็สาว ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลูกนั้นเราก็ขยับเชือกมาหน่อย นี่นะครับเราก็สาวขึ้นไปแล้วเราก็ไปคล้อง นี่ครับใบมีดตรงแล้วเราก็กระชากนะครับ นี่ครับ ลงมาแล้วอ้าว ถุงที่เย็บไว้เกือบหลุดเนี่ย พอดีผมเย็บข้าวนะครับ มาดูกัน หลุดพอดีเลย นี่ครับเนี่ยรอยหัวงวงที่ตัดนะครับเนี่ย เจ๋งไหมครับ แต่ตรงนี้เราต้องเย็บให้ดีหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเย็บแบบคร่าวๆนะครับก็เลยหลุด ผู้ชม ก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพราะว่าบางทีต้นทุเรียนเนี่ยมันสูงนะครับที่เราขึ้นไปมันก็จะอันตรายนะครับ ถ้าใช้วิธีเนี้ยมันก็ ง่ายนะครับไม่ต้องขึ้นบันไดแล้วก็ไม่ต้องขึ้นต้นนะครับ ก็อุปกรณ์มีไม่มากนะครับแค่มีไม้มีสวิงหรือถ้าไม่มีสวิงก็ใช้เหล็กขดเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ทำด้ามออกไปหน่อยนึง คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ